สวัสดีคุณผู้ชมครับผมกลับมาพบเช่นเคยนะฮะกับรายการคมชัดลึกอวอร์ดสเปเชียลครับทางหน้าจอ Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง นะฮะแน่นอนว่ายังคงกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในวงการบันเทิงแบบร้อนๆแซ่บๆครับ
ค่ะรวมถึงอัปเดตนะคะ เรื่องราวของงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็มีข่าวสารบันเทิงแซ่บๆ อัปเดตกันทุกวัน แต่ว่าเรื่องนี้มีเรื่องอะไรเด็ดบ้าง ไปติดตามกันได้เลยค่ะ
ติดตามกันครับ เป็นเรื่องช็อกวงการบันเทิงครับสำหรับแม่สีดาพัวพิมลนักแสดงอาวุโสที่เพิ่งฝากผลงานในภาพยนตร์เรื่องวิมานหนามซึ่งเป็นแม่ของพระเอกชื่อดังผู้ล่วงลับอ๊อฟอภิชาติพัวพิมลได้เสียชีวิตแล้วโดยพบร่างในบ้านพักแมนชั่นย่านลาดพร้าวแต่ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดสำหรับข่าวเศร้านี้ครับต่ายสายธารอดีตแฟนของอ๊อฟที่ยังคงดูแลแม่สีดาในทุกวันนี้และเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเพิ่งจะออกรายการด้วยกันได้เปิดเผยบอกว่าขอโทษนะอ๊อฟต่ายดูแลแม่ได้เท่านี้ฝากอ๊อฟดูแลแม่ต่อนะนั่นทำให้คนในโลกออนไลน์นั้นที่ทราบข่าวการจากไปของแม่สีดาร่วมแสดงความอาลัยอย่างต่อเนื่องทั้งนี้ตามข้อมูลนั้นชี้ครับว่าร่างของแม่สีดาจะนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลประกอบพิธีทางศาสนาก่อนจะทำการฌาปนกิจในลำดับต่อไปสำหรับประวัติแม่สีดานั้นนะครับเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ปัจจุบันนั้นอายุ เจ็ดสิบ ปี เริ่มต้นเส้นทางในวงการบันเทิงด้วยการเป็นนักแสดงภาพยนตร์โดยได้รับการผลักดันจากพิสารอัครเสรณีนักแสดงและผู้กำกับชื่อดังจากนั้นแม่สีดาได้แสดงความสามารถผ่านบทบาทที่หลากหลายทั้งนางเอกนางร้ายและนักแสดงนำในภาพยนตร์หลายเรื่องอาทิเลือดทมิฬรักเธอสุดหัวใจพ่อปลาไหลและทหารอากาศขาดรักในชีวิตส่วนตัวนั้นได้สมรสกับอมรจักรและมีบุตรด้วยกันสองคนหนึ่งในนั้นก็คืออ๊อฟอภิชาติพระเอกนักแสดงที่มีชื่อเสียงซึ่งเสียชีวิตอย่างกระทันหันในวัย สามสิบ ปีด้วยโรคหอบหืดและหลังจากที่อ๊อฟเสียชีวิตนั้นนะครับทำให้ชีวิตของแม่สีดาพลิกผันอย่างมากเป็นหนี้นอกระบบจนหมุนเงินไม่ทันท่ามกลางข่าวลือต่างๆของแม่สีดาจากดาราที่เคยมีเงินกลายเป็นเด็กเสิร์ฟมีชีวิตที่ยากลำบากผ่านมากว่าสิบปีแล้วแต่ยังมีข่าวลือของแม่สีดามีชีวิตที่ยากลำบากมาโดยตลอดซึ่งในช่วงโควิดนั้นถึงกับต้องอาศัยข้าวบริจาคโควิดประทังชีวิตจนตกเป็นข่าวดังไปทั่วหลังจากตกเป็นข่าวก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยอย่างมากมายและหยิบยื่นงานให้แม้ต้องเผชิญกับความสูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิตแต่แม่สีดาก็ยังคงยืนหยัดและกลับมารับงานแสดงอีกครั้งปัจจุบันนั้นแม่สีดากลับมารับงานแสดงภาพยนตร์อีกครั้งในรอบกว่า ยี่สิบ ปีซึ่งก่อนหน้านี้มีผลงานแสดงละครบ้างประปรายแต่ผลงานภาพยนตร์เธอนั้นได้กล่าวไว้ว่าไม่ได้รับเล่นมานานกว่า ยี่สิบ ปีและผลงานภาพยนตร์เรื่องล่าสุดก็คือแดนสาบและวิมานหนามโดยเรื่องวิมานหนามนั้นเป็นผลงานภาพยนตร์จากค่าย จี ดี เอส ที่ทำให้แม่สีดากลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งอย่างกว้างขวางและส่งผลให้แม่สีดานั้นคว้ารางวัลนักแสดงสมทบยอดเยี่ยมในงานประกาศรางวัลและเป็นรางวัลแรกในชีวิตของเธอตลอด สี่สิบหก ปีในวงการบันเทิงทางทีมข่าวคมชัดลึกบันเทิงขอแสดงความอาลัยกับการจากไปของบุคคลอันทรงค่าแห่งวงการบันเทิงมาณที่นี้ด้วย หลังจากที่ทราบข่าวการเสียชีวิตของแม่สีดาพัวพิมลนักแสดงอาวุโสที่เสียชีวิตกระทันหันนอกจากบุคคลใกล้ชิดและแฟนๆที่ทราบข่าวแล้วทางอิงฟ้าวราหะซึ่งเพิ่งได้ร่วมงานกันในภาพยนตร์เรื่องวิมานหนามก็ได้ออกมาโพสต์ร่วมอาลัยอย่างสุดซึ้งโดยอิงฟ้าครับได้เปิดข้อความครับว่าเพิ่งเจอกันไม่นานสุดอาลัยไม่มีสัญญาณอะไรบอกก่อนเลยภาวนาให้ไม่จริงเพราะหนูเพิ่งเจอแม่ไปเองโทรไปก็ไม่ติดอีกแล้วจำคำพูดที่คุยกันได้ทุกคำยังแซวแม่ว่าในหนังโหมพาแม่ไปได้แค่บิ๊กซีแต่ในชีวิตจริงอิงฟ้าพาแม่มากินโอมากาเสะได้แล้วนะของขวัญที่ให้แม่ก่อนแม่จะกลับก็คือสร้อยข้อมือบอกแม่ไว้ว่าวันหนึ่งที่แม่ไม่มีงานให้นึกถึงหนูและสร้อยนี้ให้ติดตัวแม่ไปนะและแม่ก็ร้องไห้แล้วตอบกลับมาว่าตั้งแต่แม่เจอปัญหาใหญ่ในชีวิตนี่คือของขวัญชิ้นแรกที่แม่มีไม่เคยมีใครและไม่เคยมีอะไรติดตัวกับเขาเลยได้ยินก็จุกใจไม่รู้จะพูดยังไงกับความรู้สึกนี้คือรักและผูกพันไม่ต่างกับโหมที่รักแม่แสงขอบคุณที่ได้เจอกันยังพิมพ์ไปใจสั่นไปไม่มีสัญญาณอะไรบอกกันก่อนเลยยังมีอีกหลายที่ที่ยังไม่ได้พาแม่ไปแต่คงหมดโอกาสแล้วดีใจที่เราได้รับรางวัลด้วยกันขอให้แม่สู่สุคตินะคะจะรักและคิดถึงตลอดไปออกมาเคลื่อนไหวแล้วครับสำหรับเซบาสเตียนลีสามีของดิวอริสราดารานักแสดงชื่อดังหลังจากเกิดปัญหาปมยืมของเพื่อนไฮโซจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ข่าวร้อนเพราะเกิดความติดขัดทางการเงินจนนำไปสู่การนำทรัพย์สินมูลค่ามหาศาลไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินทั้งที่ของที่ยืมมานั้นไม่ใช่ของตนเองขณะที่เรื่องราวนี้ดิวชี้ว่าสามีเพิ่งมาทราบเรื่องนำไปสู่การจับตาการมองวิจารณ์วิเคราะห์หลากหลายแง่มุมถึงเซบาสเตียนทำให้ล่าสุดนั้นนะครับเซบาสเตียนลีได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวในช่วงกลางคืนหลังจากที่เขานั้นได้ปิดการมองเห็นในอินสตาแกรมทั้งหมดโดยโยงความสัมพันธ์ครอบครัวซึ่งเนื้อหาสรุปของเซบาสเตียนชี้ไว้ครับว่าในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมามีข่าวเกี่ยวกับผมที่ถูกบิดเบือนเกินจริงหลายหัวข้อซึ่งถูกสร้างขึ้นเพื่อยอดคลิกมากกว่าการบอกความจริงส่วนสาเหตุที่เก็บโพสต์ทั้งหมดในอินสตาแกรมนั้นเนื่องมาจากตนเองไม่ได้โพสต์อะไรเองมานานกว่าสองปีครึ่งแล้วผมรู้สึกว่าความทรงจำเหล่านั้นเป็นเรื่องส่วนตัวมากขึ้นและยังเป็นสิ่งเตือนใจถึงช่วงเวลาที่ดีกว่าและรู้สึกเหนื่อยกับการเห็นรูปของลูกๆพ่อแม่และตัวผมเองถูกนำไปใช้เพื่อสร้างข่าวปลอมด้านดิวตนเองเชื่อว่าทุกคนควรได้รับความเป็นส่วนตัวการอยู่ในสายตาของสาธารณะอาจจะมาพร้อมกับความคาดหวังบางอย่างแต่มันสำคัญที่ต้องจำไว้ว่าเรายังคงเป็นบุคคลทุกคนควรมีสิทธิ์ในพื้นที่ส่วนตัวและขอบเขตของตนเองหนึ่งในข้อกล่าวหาที่ไร้สาระที่สุดที่ผมเคยถูกโยงก็คือการมีส่วนร่วมในอาชญากรรมข้อกล่าวหาเหล่านี้เป็นเท็จทั้งหมดและไม่มีข้อมูลความจริงตอนแรกผมถูกโยงไปเกี่ยวกับการพนันออนไลน์จากนั้นก็ถูกเชื่อมโยงกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และตอนนี้ผมถูกกล่าวหาว่า มีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้าอาวุธ เรื่องราวเหล่านี้ไม่มีพื้นฐานของความเป็นจริงเลย และผมรู้สึกตกใจอย่างยิ่งกับวิธีที่ผมถูกนำเสนอทำลายชื่อเสียงของผม ผมไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอีกต่อไป จากนี้ไปผมจะใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบ และทุ่มเทให้กับครอบครัวของผมเท่านั้น ดิวเป็นแม่ของลูกๆของผม และเธอจะเป็นเช่นนี้ตลอดไป ผมเชื่ออย่างแท้จริงว่าเธอจะทำสิ่งที่ถูกต้องต่อไป ผมเชื่อว่าเธอจะขอการให้อภัยและสำนึกผิดในสิ่งที่อาจจะทำผิดพลาด และจะดำเนินการที่จำเป็นเพื่อแก้ไขทุกอย่างให้ถูกต้องทุกการตัดสินใจของผม รวมถึงการเขียนจดหมายฉบับนี้ก็เพื่อลูกๆของผม และสำหรับข้อมูลเท็จที่ถูกเผยแพร่โดยกลุ่มนักสืบอินเทอร์เน็ตบนโลกออนไลน์อย่าง Facebook และคนอื่นๆ ผมจะดำเนินการตอบโต้และเปิดเผยความจริงเกี่ยวข้องกับเรื่องโกหกเหล่านั้นในเรื่องราวแยกต่างหาก เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความจริง สำหรับเส้นทางความรักของดิวอริสรากับสามีเซบาสเตียนลี เริ่มต้นจากที่เซบาสเตียนนั้นเป็นเพื่อนกับแฟนเพื่อนสนิทของดิว ทำให้ทั้งคู่มีโอกาสได้พูดคุยกัน และเปิดตัวว่าคบหากันเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ในช่วงที่คบกันแรกๆ ก็มีดราม่าออกมาว่าทั้งคู่เลิกกัน เพราะความเข้าใจผิดทางโซเชียลมีเดีย อีกทั้งต่างคนต่างอารมณ์ร้อน จึงลบรูปและ unfollow Instagram กัน ต่อมาเมื่อได้ปรับความเข้าใจจึงกลับมาคบกันอีกครั้ง ซึ่งดิวบอกว่าที่กลับมาคบกันเป็นเพราะความรักความเข้าใจและพร้อมที่จะปรับตัว กระทั่งทั้งคู่นั้นได้แต่งงานและใช้ชีวิตร่วมกัน สำหรับความรักของดิวอริสรานั้นกว่าจะแฮปปี้อย่างทุกวันนี้ก็ผ่านอะไรมาเยอะมาก ในอดีตนั้นเคยคบหากับซีภูวรินทร์นักร้องสาวหล่อค่าย อาร์ เอส พอเริ่มเข้าวงการใหม่ๆ ก็คบหาดูใจกับก๊อฟพิชยะได้ สาม ปี ท่ามกลางข่าวแม่ของฝ่ายชายไม่ปลื้ม และไม่มีเวลาให้กันเลยต้องเลิกลากันไป จากนั้นคบหากับไผ่วันพอยต์หรือว่าไผ่ลิก สสชื่อดัง ซึ่งคบหาดูใจกันนานประมาณ หกถึงเจ็ด ปีก่อนเลิกกันไป และถึงแม้ว่าจะเลิกกันแล้ว ทั้งสองคนยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และช่วยเหลือกันมาตลอด ก่อนมาคบกับเบนซ์เดมอน ไฮโซนักแข่งรถคนดัง ในวงการซูเปอร์คาร์เจ้าของ เค ดี เค เจ แต่ก็คบกันได้ไม่นาน ทั้งสองก็จบความสัมพันธ์ลง กระทั่งพบรักกับเซบาสเตียนลี